สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เนาะค่ะก็เป็นวันที่ 26 สิงหาคม พศ 2566 เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางปู่ 72 เนาะค่ะงวดวันที่ 1 กันยายน พศ 2566 เนาะค่ะได้ยินบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าปู่ 72 ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะว่าปู่ 72 จะส่งมาให้บ่าวเฒ่าตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชม เอาไปฟังน้ำกันว่าเพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าตัวใดบ่าวเฒ่าเพิ่นอยู่บ่ ไปทางใดล่ะเอา
วางไหนแม่หมู
เอาได้ยินว่าปู่72ส่งแนวทางมาให้บ่าวเฒ่าแล้วบ่
เพิ่นส่งมาให้แล้วครับตั้งแต่ต้องงวด
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นก็ส่งเลขถูกมาให้นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันยามเช้าเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แม่หมูอยากจะมาถามมาของปู่72
แม่นค่ะ FC เพิ่นถามกันเข้ามาหลายเนาะค่ะ
ครับ ปู่ 72อันนี้งวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ
นี่ค่ะงวดที่ผ่านมา
ชุดในตารางขาย FC
อู้เข้าทั้งสามตัวเลยตัวนี้
แมนเด็กตารางเรา
ค่ะ
ครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับแต่ว่าปูเพิ่นก็ย้ำว่าให้ติดบนติดล่างไว้เด้อนะครับแต่ว่าปูเพิ่นก็ว่าให้ล่างออกบนก็ถือว่าผิดแล้วครับผมแต่ว่าชุดนี่ปูว่าก็ติดล่างติดบนแต่ว่าในตารางปูก็
ค่ะ
ทั้ง7 8 2 6 7นะครับถ้าจับกันมาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
แต่ปูว่าขันล่างไปบนก็ถือว่าผิดนะครับบนมาล่างก็ถือว่าผิดแต่ว่าปูก็ย้ำว่าเลขบ่กี่คู่ให้ติดบนติดล่างไว้
ค่ะ
นะครับ งวดนี้ได้มาแล้วเห็นบ่เพราะว่า
ค่ะ
ปูเพิ่นกะ ไล่มาย่ำโทรมาย่ำบ่าวเฒ่าอยู่ครับผมเพราะว่าไก่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะครับงวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่ต่องวดตั้งแต่มือแรกเลยท่านผู้ชมครับพอออกปุ๊บปูก็ส่งมาให้บ่าวเฒ่าทันทีเลยนะครับชุดในตาราง
อืมค่ะ
ครับและหลังจากนั้นปูเราสู่บ่าวเฒ่าฟังว่าภูมิวัดที่ปูไปจำพรรษาอยู่เนี่ยปูจะอยู่ผุนประมาณ3 เดือน4 เดือน นะครับปูว่าภูมิดี เลขถูกปูจุดใดกะ667นะครับงวดที่แล้วเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้เบิ่ง
ค่ะ อืม
เลขถูกปู นะครับ เลขธูปปู พุ่มดีปูว่านะครับ พุ่มมีคุณพุ่มดี นี่ครับ งวดที่แล้ว นี่ครับเลขถูก
อืมเลขธูป
677นี่ครับเลขถูก
677
กับปูว่าไม่ออกนี่ถูกหมดวัดครับเพราะปูบอกไม่ออกนี่ถูก67นี่
อืม
เพิ่นก็ตัดแค่67กับ77งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม
ก็บ่หลายงวดนี้เพิ่นจุดแล้วบ่
อันนี้ของงวดที่ผ่านมา <coughs> ที่ปูส่งมาให้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็งวดใหม่
ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรเด้อท่านผู้ชมเด้อสูตรของปูงวดที่แล้ว สูตร5ตัวมา2ตัว4 6 7 1 2กับมา6 7น้ำกันสังเกตหา3งวดที่แล้วก็มาแถวบนน้ำกันงวดก่อน6 2 6 2กับ30 30มาอันนี้เข้ามาแล้วเข้ามาตลอดครับเข้าสู่งวดสูตร5ตัวมา2ตัวมาได้บนล่างเดี๋ยวปูเขียนให้ไหมอยู่นี่ปูเขียนปากกาแดงให้ไหม นะครับผู้ใดแคปเอาด้วยครับผู้ใดอยากได้สูต
ค่ะ อัน
ร5ตัวมา2ตัวปู่ 72แมนปูว่าได้ตัวเดียวได้คือกัน4
งวดนี้แม่นบ่ค่ะเนี่ย โอ้
6 7 1 2
4 6 7 1 2สูตร5ตัวมา2ตัว
งวดที่แล้วเห็นไหมครับ
ค่ะ
67งวดก้อน53งวดผุนกะ30กะมางวด05กะมานะครับงวด72งวด72นะครับแล้วก็งวด03นี่ครับ
อืม
นี่ปูแค่ว่าเอา1 2 3 4 5 6 7 7งวดย้อนหลังเข้าทุกงวดนะครับ
ค่ะ อันนี้งวดนี้ 4 6 4 6 7 1 2
งวดนี้ จับใส่กันเอา
เอาค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
นะครับหรือผู้ใดจะมัก 6 6 1 6 2 7 1 7 2นี่พี่น้อง
มักตัวใดก็จับใส่เอา ค่ะ
นะครับตอนงวดนี้ปูก็ส่งมาให้แล้วเห็นละอันนี้ปูส่ง เลขทูบ
อืม
อันนี้เลขทูบงวดนี้
483
283นะครับ
283นั่นได้4บ่แม่นบ่โอ้
โอ้ยเนาะครับเอาท่านผู้ชมนะครับจักจะว่าจังใด
โอ้แม่หมูเห็นเป็น 4 เอาท่านผู้ชม
เราเห็นเป็นซีกับว่าซีน้ำเล่าซะ
283 ค่ะ
เอาพี่น้องเห็นตัวใดกับเบิ่งเอาได้ท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับอันเลขทูบงวดนี้นะครับภูมิวัดใหม่
283
นะครับ83ท่านผู้ชม82ก็เป็นไปได้ นะครับ
โอ้งามเนาะเลขงวดนี้
เอาแล้วก็สูตรงวดนี้ของงวดนี้ปูแล้วส่งมาให้แล้ว ของงวดวันที่
1 กันยา
1นี่ครับผม แค่นี้ ครับงวดวันที่1บ่าวเฒ่าก็เขียนมาให้แล้วครับจังเบิงว่าตัวใหญ่ๆนี่งวดวันที่1ฮะผู้ใดอยากเบิงชุดที่ปูส่งมาให้บ่าวเฒ่านะครับปู72เห็นไหมครับนี่
บนล่างอย่างละ 2คู่
เห็นบ่ อันนี้ก็จะขยับตามยังไงเพิ่นเห็นมาปู72เนี่ยเอาอันนี้ท่านผู้ชม
เอาเฮ็ดจังซี่มันก็เต็มจอแล้วนี่ก็สิขยับไปเฮ็ดหยังล่ะค่ะ
เอา
นี่ค่ะเอาแคปหน้าจอเนาะค่ะ
อย่าสิเถียงเพิ่นท่านผู้ชมเอาตามเพิ่นมัก เอานี่ครับท่านผู้ชมปูบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวยังไง นะครับเนาะอันนี้ ครับบ่าวเฒ่าเขียนมาให้แล้วนี่ครับ
นี่ค่ะ
ชุดในตารางนะครับชุดในตาราง ครับ
เอาแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมชุดในตารางก็จะมี6 7 8 3 1 2เนาะค่ะนี่ค่ะ แล้วปูจับคู่มาให้ก็จะมี ชุด3ตัว3 2 7 2 7 3 7แล้วก็ชุดล่างก็จะมี2คู่เนาะค่ะก็มี6 8 6 1เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
ค่ะ
เทียบใส่กันท่านผู้ชมนะครับเลขในตารางปูแถวบน6 7 6 7 8 3 1 2นะครับนี่ตรงกับเลขทูบเลยท่านผู้ชม เลขทูบนะครับ
อืมเนาะ ตรงกับเลขถูกพอดีเลขสูตร
นี่บ่าวเทาอันนี้บ่าวเทาเขียนให้เลยนะครับทั้งเลขสูตร อันนี้เลขสูตร467 467 12บ่าวเทา คุยได้ถามปูว่าถ้าจับตามนี้ก็ได้เลย61 62ผู้ใดมักสูตร 5ตัวมา2ตัว61 62 71 72หรือผู้ใดมักลักซี่กับ41 42จับใส่ได้เลยปูว่าเนาะครับอันนี้เลขสูตร5ตัวนะครับ
ค่ะ อืม สูตรห้าตัวมาสองตัว
เพราะว่าเดินดีท่านผู้ชมสูตร5ตัวมา2ตัวนี่เดินดีมา7งวดแล้วนี่ครับ46712บ่าวเฒ่าเลขคัดมาให้ เขียนให้ FC เพิ่นนะครับพาผู้เพิ่นมักสูตรนี้ นะครับเพิ่นถามเขามาหลายปูก็เขียนตัวสีเข้มๆมาให้เลยส่งมาให้นะครับเพราะว่างวดที่แล้วที่ปูส่งมาให้
ค่ะ
FC ว่านี่ครับ มองบ่เห็นมันตัวจางนะครับปูก็เลยเน้นมาให้เลยครับนี่ครับ
อื
<laughs> สงสัยปูเพิ่นอ่านคอมเมนต์เพิ่นเบิ่งคอมเมนต์นำแล้วเพิ่นได้เขียนส่งมาให้บ่าวเฒ่าใหม่นะครับนี่ครับแคปหน้าจอชุด5ตัวมา2ตัว
ม
บ่าวเฒ่าก็คัดลอกได้นี่ให้
ก็ตรงกับชุดหน้าแต่ล่างแล้วค่ะ
นะครับ มาในตารางตรงกัน
หกสองเจ็ดสอง ค่ะ ตรงกันที่72
7227นะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดมักชุดนี้ฮะปูว่าติดบนล่างไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ 3 ตัว 3 2 7นะครับถ้าวิ่งบนวิ่ง7นะครับ2
ค่ะ ค่ะเป็นชุดบนล่าง
7 3 7วิ่งล่างวิ่ง6 6 8 6 1แต่ว่าให้ติดไว้บนล่างปูว่านะครับเน้นตรงๆกับตัวด้วย
ค่ะ
นี่เลขถูกผู้มัดใหม่283ผู้ใดว่า82แล้วครับนี่ครับ83นะเพราะในตารางปูก็ไม่83ในตาราง6171มีเหมือนท่านผู้ชมนะครับบ่มีแต่4ตัดออกไป4บ่มีตัดออกไป นะครับ ผู้ใดจะมัก783 683จับในชุดในตารางได้เลยครับเข้า3ตัว มาแล้ว2งวดก้อนกับ53เขาด้วยครับในชุดตาราง
อืม
นี่ครับอันนี้ของงวดในงวดที่แล้วในตาราง
ในรถที่แล้ว งวดที่แล้วค่ะผู้ใดจับถูกอะ ได้ฮอดสามตัวเนาะค่ะนี่
3 ตัวนะครับนี่82แต่ว่าปูให้82ให้82ตรงๆให้ล่างแต่ว่าไปบนเด้อพี่น้องเด้อขันว่า ก็ถือว่าผิดอยู่พี่น้องแต่ว่าปูก็ย้ำคือชุดนี้ละปูว่าให้ติดบนล่างไว้บนกับล่างนี่ให้ติดไว้ท่านผู้ชมบอกกี้คู่ ครับ <coughs> กันไว้บนล่าง ให้เพิ่นแคปหน้าจอไว้ทั้งชุดนี้
เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ
ปูโทรมาย้ำบ่าวเฒ่าแต่เช้าเลยครับปูโทรมาย้ำปูว่าจัดหนักเลยเด้อบ่าวเฒ่าเด้อ
เพิ่นว่าจังไดลุง
ในชุดนี้แหละทั้งเลขทูบนะครับเลขทูบ 283ปูว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
หาให้ได้83ก็ได้หรือในชุด
83 เนี่ย
หรือในชุด2737เนี่ย
ค่ะ
หรือในชุดนี่ ปูว่าแต่ว่าปูเน้นปูก็เน้นเลขทูบแหละครับท่านผู้ชมนะครับ 28 82แล้ว28
อืม
83ปูโทรมาเน้นเลย
ค่ะ
นะครับปูย้ำให้เลยนะครับกับชุดนี้2737นะครับ
โอ้ปู่ก็จะมั่นใจเนาะค่ะท่านผู้ชมบอกบ่าวเฒ่าหาให้ได้เลย
หาให้ได้เลยปูบอกหาให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
83 27 37นี่แหละครับผู้ใดมา 7161ก็ติดไว้ตัวร่องนะครับในชุด5ตัวมา2ตัว
อืม
เอานะครับจะได้เดินทางท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเลยครับเด้อเพราะว่าปู72โค้งสุดท้ายนะครับปู มาย่ำปูโทรมาย่ำปูไล่มาย่ำนะครับปูว่าหาได้ไปบ่าวเฒ่าปูว่าหาให้ได้เด้อครับผม
ย้ำให้คักเลยเนาะค่ะ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอบคุณ บ่าวเฒ่าเนาะค่ะแล้วก็ปู่72เนาะค่ะท่านผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า ค่ะ สวัสดีค่ะ
โชคดีทุกท่านครับโชคดีเฮ้งๆ